เราตามความคืบหน้ากรณีของน้องจีน่ากันต่อนะครับหลังจากเมื่อวานน้องปลอดภัยดีเจอตัวน้องแล้วแต่สิ่งที่ต้องตามหาต่อคืออะไรเป็นมูลเหตุจูงใจที่พาตัวน้องหายไปจากบ้านตามกันต่อเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ
จีน่าลูก เจ้าหน้าที่ก็ทำได้เจ้าหน้าที่ทำได้เจ้าหน้าที่ไม่เคยหมกหวาน ขอบคุณเจ้าหน้าที่คือไม่รู้จะขอบคุณยังไงค่ะคำเดียวคือขอบคุณที่สุดค่ะ
น้องจีน่ากลับคืนสู่อ้อมอกแม่นะครับหลังจากที่เมื่อวานไปเจอน้องตรงกระท่อมตรงนี้ฮะคุณผู้ชมช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้น้องจีน่าเด็กผู้หญิงอายุเพียงแค่1ขวบ11เดือนนะครับหายออกไปจากบ้าน2วันเศษไปเจออีกทีอยู่ในกระท่อมใกล้กับสวนกล้วยของชาวบ้านนะฮะซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านบ้านห้วยฝักดาบอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ1กิโลเมตรแม้ว่าน้องจีน่าอาจจะมีหน้าตามอมแมมตอนที่ไปเจออิดโรยดูเล็กน้อยนะฮะเพลียๆหน่อยๆเนี่ยแต่จากการสังเกตแล้วไม่ได้มีท่าทีตกใจกังวลหรือว่ากลัวคนแปลกหน้าแล้วก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายแม้กระทั่งรอยยุงกัดยังไม่เจอเลยอ่ะ
ครับ
ใช
ครับ
ซึ่งน่าแป่ลกนะฮะว่ามาอยู่ตรงนี้ทำไมไม่มีรอยยุงกัด
ใช่
ไม่มีรอยขับถ่ายของเด็กเล็กๆเลย
เออ ไปหายไปตั้งหลายวันนะคือดีใจแหละน้องปลอดภัยแต่มันก็น่าสงสัยเจ้าหน้าที่ก็คิดเหมือนกันนะคะว่ามันดูมีพิรุธในการพบน้องจีน่าครั้งนี้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบพาตัวน้องลงมาจากกระท่อมก่อนเพื่อส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลคุณผู้ชมนี่คือนาทีที่แม่ของน้องได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่พบตัวลูกสาวแล้วค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคุณแม่ของน้องจีน่าดีใจแทบจะเป็นลมนะคะจนญาติต้องเข้ามาช่วยเรียกสติสิ่งที่แม่ทำได้ตอนนี้ก็คือยกมือไหว้เจ้าหน้าที่และทุกคนนะคะที่ช่วยค้นหาจนเจอตัวน้องจีน่าและคุณแม่สัญญาบอกว่าจะไม่ปล่อยให้ห่างตัวแล้วนะ
ครับ
ก่อนที่พ่อแม่และน้องจีน่าจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกันค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่คุณแม่ได้เห็นคลิปนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้ดู
ค่ะ
ส่วนนี้เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นตัวน้องจีน่านะครับอย่างที่พี่ลิซ่าได้บอกไปเราทุกคนดีใจเพราะว่าเจอตัวน้องแต่ที่เราสงสัยก็คือใครเป็นคนพาน้องไปทิ้งเอาไว้ที่กระท่อมกลางป่าตรงจุดนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องจับตานะฮะเพราะว่าหลังจากที่ตำรวจมีการควบคุมตัวนายอาผะซึ่งเป็นชาวเมียนมาอายุ
ค่ะ อืม ค่ะ
44 ปี คนนี้เขาเป็นเพื่อนของพ่อน้องจีน่าก็คุมไปสอบปากคำแล้วเขาก็สารภาพออกมาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยนะอุ้มพาน้องจีน่าไปวางน้องทิ้งไว้ที่ปากทางเข้าถ้ำห่างจากหมู่บ้านประมาณสัก3
ค่ะ
กิโลเมตรแล้วเขาก็อ้างบอกว่าเนี่ยเป็นการสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขามีคนกระซิบให้เขาทำเจ้าหน้าที่ก็ออกตามหาเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวกันไป ห้อยตัวลงไปในถ้ำก็แล้วก็ไม่เจอน้องสุดท้ายไปเจอน้องอยู่ที่กระท่อมกลางป่าของหมู่บ้านคุณผู้ชมครับที่มันน่าสงสัยก็คือว่า แล้วน้องไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ตลอดช่วงเย็นต่อเนื่องจนถึงค่ำของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการคุมตัวนายอาผะไปสอบปากคำเพิ่มเติมเจ้าตัวยังคงให้การวกไปวนมานะฮะ คือยังงงๆอยู่เลยอะในข้อมูลที่เขาให้นะครับ
ครับ ครับผมแต่ทางด้านตำรวจเนี่ยก็ยืนยันว่าอาผะเนี่ยแหละเขายอมรับว่าก่อเหตุจริงๆและซัดทอดนะครับว่าที่ทำไปตามคำสั่งของลูกเลี้ยงเพราะมีคนต้องการน้องจีน่าไปเป็นลูก
ค่ะ
ตอนที่ก่อเหตุเนี่ยฝากเด็กเอาไว้กับบุคคลที่3แต่พอเป็นข่าวแล้วบุคคลที่3เนี่ยน่าจะพาน้องไปไว้บนกระท่อม ข้อมูลตรงนี้ตำรวจยังไม่อยากเชื่อคำให้การนะฮะ
ไม่พ้นเรื่องพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุสมควรแล้วก็ ลุงเดียวกับขังลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยที่ถูกขังเนี่ยผมดูแล้วมันเป็นกระท่อมที่เปิดนะ แต่สภาพที่เกิดเหตุเนี่ย มันชันนะมันเป็นสภาพโดยสภาพที่เด็กไม่สามารถไปไหนได้มันเป็นคำให้การที่มันไปโยงกับคนอื่นซึ่งคนอื่นเนี่ย ก็ถามแล้วมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันคือมันคำให้การอย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอะไรสนับสนุน ถ้ามีอะไรสนับสนุนเนี่ยมันเราก็แจ้งข้อหาคนอื่นได้
ในขณะที่คุณลุงของน้องจีน่านะครับซึ่งเป็นคนที่ไปเจอน้องเป็นคนแรกเนี่ยก็เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสภ.แม่แตงเช่นเดียวกันคุณลุงเชื่อนะครับว่านายอาผะไม่ได้ลงมือก่อเหตุเพียงแค่คนเดียว เหตุการณ์ในครั้งนี้น่าจะทำกันเป็นแก๊งแล้วก็เชื่อว่าเป็นแก๊งลักเด็กครับ
ทำด้วยจิตใจทำด้วยอะไรครับทำตัวเล็กขนาดนี้ครับคืออะไรครับ ไม่สงสารครับ
แค้นไหมที่เขาเอาน้องไป
ก็นิดนึง
ค่ะส่วนชาวบ้านห้วยฝักดาบที่ร่วมค้นหาน้องจีน่านะคะเขาเล่าว่าวันที่ 6 กันยายนประมาณช่วงบ่าย 2นายอาผะมีการร่วมกับทีมค้นหากับกลุ่มชาวบ้านกว่า 30 คนโดยนายอาผะรีบเดินนำหน้าเข้าป่าไปก่อนจนขาดช่วงกับกลุ่มชาวบ้านนานกว่า 30 นาทีค่ะก่อนจะไปเจอกันที่บริเวณถ้ำแล้วก็ออกตามหาน้องจีน่าเป็นรอบที่ 2 จนก็ยังไม่พบกระทั่งนายอาผะถูกจับช่วง 5 โมงเย็นเหตุที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนใจทุกคนในหมู่บ้านเพราะว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากค่ะ
ตอนนั้นสงสัยไหมว่าเขาน่าจะเป็นคนทำ
ไม่รู้ว่าเขาแต่เจ้าหน้าที่เขานำไปครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาส่งพวกเราว่าไปด้วยกันไหมพวกเราก็ไปด้วยกันแค่นั้นเองครับ
แล้วพอตำรวจเอาไปนี่เริ่มคิดหรือยังเริ่มสงสัยยัง
ยังนะครับพวกเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรพวกเราแค่เขาส่งตัวพวกเราก็ตอบความจริงนะครับ
รู้จักสนิทสนมกับเขาไหม
ไม่สนิทเลยครับแค่รู้จัก
เบาะแสที่สำคัญที่ทำให้ตำรวจสามารถคุมตัวนายอาผะนั่นก็คือคำให้การของน้องจูเนียร์นะฮะ
ครับ
น้องจูเนียร์อายุ 4 ขวบเป็นพี่ชายของน้องจีน่า บอกกับตำรวจว่าลุงเสี่ยวมาอุ้มไปครับนี่แหละฮะข้อมูลจากเด็กเนี่ยสำคัญเลย หลังจากนั้นก็คุมตัวนายอาผะมาสอบปากคำจนสุดท้ายเขายอมรับว่าพาน้องไปปล่อยหน้าปากถ้ำนี่นะฮะตามคำกล่าวอ้างของเขาว่าไปสังเวยผีเจ้าป่าเจ้าเขาผีถ้ำตำรวจครับวันนี้เตรียมจะเข้าสอบปากคำน้องจูเนียร์อีกครั้งและเตรียมแจ้งข้อหานายอาผะฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุสมควรและหน่วงเหนี่ยวกักขังนี่นะฮะส่วนประเด็นสำคัญที่สุดก็คือใครคือบุคคลที่ 3 ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการการพาตัวน้องจีน่าไปในครั้งนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลซึ่งทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดอยู่ในพื้นที่และพร้อมรายงานเรื่องนี้ให้ทราบฮะ
ใช่ครับตอนนี้ 11 โมงตรงนะครับคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานเจอน้องตอนประมาณสักเที่ยงก็เกือบครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับหลังจากที่เจอตัวน้องจีน่าบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่หมู่บ้านห้วยฝักดาบในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เป็นยังไงกันบ้างให้ติดตามรายงานสดเพิ่มเติมจากคุณดุ๊กภูมินทร์ครับ
นะครับที่หมู่บ้านอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับทุกอย่างครับกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้งหลังตำรวจนะครับเจอตัวน้องจีน่าเมื่อวานนี้ครับขณะเดียวกันนะครับทางพ่อของน้องจีน่ายืนยันนะครับว่าอโหสิกรรมให้แก่ผู้ก่อเหตุนะครับที่พาน้องจีน่าไปทิ้งไว้ที่บริเวณกระท่อมนะครับบนดอยท้ายหมู่บ้านครับ ผ่านไปเกือบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับหลังเจอน้องจีน่าเด็กหญิงวัย1 ขวบ 11 เดือนที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านบ้านห้วยฝักดาบอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่โดยบรรยากาศในหมู่บ้านบ้านห้วยฝักดาบขณะนี้ทุกอย่างครับกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้งหนึ่งนะครับชาวบ้านทุกคนใช้ชีวิตตามปกติและไม่มีกำลังตำรวจอยู่ในพื้นที่นายสุริยะวงศ์ศิรารุ่งนะครับพ่อของน้องจีน่าซึ่งขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่เพื่อดูแลน้องจีน่าร่วมกับภรรยาในห้องความดันลบบอกนะครับว่าน้องจีน่าปลอดภัยแล้วแต่ยังไม่ยอมพูดกับพ่อแม่ส่วนตัวไม่แค้นและอโหสิกรรมให้ผู้ก่อเหตุนะครับพร้อมปฏิเสธที่จะพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวผู้ก่อเหตุหรือผู้ร่วมขบวนการนะครับโดยย้ำเพียงว่าให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายทั้งนี้แพทย์ยังไม่ได้แจ้งนะครับว่าน้องจีน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อใดแต่หากได้กลับบ้านก็เตรียมจะสร้างรั้วกั้นแนวเขตบ้านเพื่อป้องกันไม่ให้ ขอไปครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำครับ
ก็คือทานข้าวได้ทานน้ำได้เนาะ ครับผมแล้วก็ตอบสนองแต่ยังไม่พูดครับ ยังไม่พูดกับพ่อไม่พูดกับแม่เนาะ ครับผมดีใจมากเลยครับที่ได้ลูกกลับมาเนาะ ดีใจมากเลยครับ
ครับ
ก็ ขออย่างเดียวนี่แหละครับ ตั้งแต่ต้นเนาะเราก็บอกว่าขอแค่ลูกกลับมาเนาะอย่างนี้เราก็ไม่เอาใจไม่ติดใจเอาความอะไร กับผู้ที่เอาไปหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไงนะครับผมไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรคือไม่มีแค้นไม่มีผมอโหสิกรรมให้ทุกอย่างครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับทีมหมอเด็กจะเข้ามาตรวจดูอาการรวมไปถึงตรวจร่องรอยต่างๆตามร่างกายของน้องจีน่าอีกครั้งนะครับขณะเดียวกันตำรวจชุดสืบสวนยังอยู่ระหว่างการเค้นสอบปากคำนายอาผะหรือนายเสี่ยวครับผู้ต้องสงสัยที่สภ.แม่แตงโดยมีรายงานนะครับว่าวันนี้ตำรวจจะยังไม่นำตัวนายอาผะไปชี้จุดเกิดเหตุและขณะนี้มีหลักฐานใหม่บางอย่างนะครับเพิ่มเติมแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาแก่นายอาผะนะครับผู้ต้องสงสัยและตำรวจก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อในคำให้การนะครับส่วนกรณีจะเรียกบุคคลใดมาสอบปากคำเพิ่มเติมหรือไม่นะครับทางผู้กำกับการสภ.แม่แตงบอกนะครับว่าทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของคณะทำงานครับและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นบรรยากาศและความคืบหน้าล่าสุดครับภูมินทร์สารสมบูรณ์ครับรายงานสดจากหมู่บ้านบ้านห้วยฝักดาบอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับคุณดุ๊กภูมินครับรายงานสดเมื่อสักครู่ขอขอบคุณ AIS 5G ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ฟังข้อมูลจากคุณดุ๊กแล้วบอกว่าตำรวจมีหลักฐานใหม่แล้วนะครับตอนนี้แต่ยังไม่เปิดเผยต้องลุ้นกัน
ค่ะ ค่ะตำรวจต้องทำงานกันต่อแม้ว่าเจอตัวน้องจีน่าแล้วเพราะว่าตอนนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วน้องเนี่ยมาที่กระท่อมเองได้ยังไงใครเป็นคนพามาเป็นการจัดฉากพาเด็กมาคืนหรือเปล่ามีข้อสังเกตที่น่าสนใจจากมูลนิธิกระจกเงานะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยออกมาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะว่ามันน่าจะเชื่อมโยงได้ว่าน้องจีน่าเนี่ยไม่น่าจะเดินไปคนเดียวได้แน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างแรกเลยแม้ว่าบ้านของน้องจีน่าจะห่างจากที่พบตัวที่กระท่อมกลางป่าแค่500เมตรแต่ว่าเส้นทางพื้นราบประมาณ270เมตรเนี่ยเป็นเส้นทางเขาลักษณะสูงชันด้วยประมาณ230เมตรเลยนะคะเส้นทางแบบนี้เอาจริงๆเด็กแค่ขวบ11เดือนน่ะ
ครับ
ไม่สามารถเดินมาเองได้ตามลำพังแน่นอนส่วนกระท่อมที่พบตัวน้องจีน่าลักษณะเพิงพักบนภูเขาที่ทำด้วยไม้ไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดไม่มีประตูสร้างอยู่บนภูเขาสูงชันเด็กวัยกำลังซุกซนจะไม่นอนนิ่งเฉยๆในเพิงพักเกือบ3วันตามลำพังแน่นอนมันก็ต้องมีเดินไปไหนบ้างนะคะสำคัญที่สุดเลยจุดที่พบน้องเป็นเส้นทางธรรมชาติเป็นดินลูกรังเป็นทางตันไม่ใช่ทางสัญจรที่บุคคลภายนอกจะรู้จักดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าผู้ก่อเหตุน่าจะต้องรู้จักเส้นทางนี้เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็กระจกเงาให้ข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีข้อมูลการลักพาตัวเด็กเพื่อนำไปบูชายัญในประเทศไทยการลักพาตัวเด็กในประเทศไทยส่วนใหญ่มีวัตถุประสงค์ไปกระทำทางเพศค่ะ
ครับ
บางก็เอาไปเลี้ยงดู หรือว่าเอาไปเร่ร่อนขอทาน หรือสร้างสถานการณ์โดยคนที่มีความขัดแย้งกับคนในครอบครัวค่ะ ส่วนทางด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นนะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทรีปาตี ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าเด็กวัยนี้ไม่น่าจะอยู่ลำพังได้ คือถ้าหลงขนาดนี้อยู่คนเดียวน่าจะต้องร้องไห้อะจนเหนื่อยแล้วก็หลับไป
ครับ
ตื่นมาก็ต้องร้องไห้อีก เพื่อขอให้คนมาช่วยเหลือ ขณะเดียวกันพฤติกรรมของเด็กเองถ้าอยู่คนเดียวนะคะ ต้องมีอาการหวาดผวามากกว่านี้ และถ้าเจอคนเข้ามาเนี่ยจะต้องร้องดีใจแล้ว แต่ภาพที่เจอคือเด็กดูนิ่งอะ
อืม
ไม่ตื่นกลัวไม่ผวาไม่ตื่นคนเลย แถมสภาพร่างกายของน้อง อย่างที่ตอนคิงเล่าตอนแรกใช่ไหมดูเหมือนแบบไม่ใช่คนถูกทิ้งไว้อะ
ครับ เออ
เนาะสภาพน้องไม่ได้มอมแมมมาก ยุงก็ไม่กัดไม่อะไรนะคะ
ใช่
ไม่เหมือนคนที่ขาดอาหารมาแล้วกว่า 3 วันค่ะ
หมอยืนยันว่าถ้าเป็นเด็กเล็กนะพัฒนาการของเขาเนี่ยเดินลับตาจากพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ หลักการนะ เดินลับตาไปจากคนที่เขารักอบอุ่นและไว้วางใจเนี่ยไม่ได้ เขามีปัญหาแน่นอนอันที่สองเขาไม่สามารถดำเนินชีวิตของเขาเองได้ เพราะว่าเขายังเล็กเกินไป มันจำเป็นจะต้องมีอาหารมีการกินอะไรทั้งหลายเนี่ยที่ให้เขาเพื่อที่จะให้เขาได้รับ สารอาหารต่างๆเหล่านี้ด้วยเป็นไปไม่ได้ที่ให้เขาไปควานหาเอาเองเดินเอาเองเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นแน่นอนกับเด็กวัยก่อน2 ขวบครับถ้าจูงมือเดินแล้วก็สมมุติว่าคนที่จูงมือนั้น
นี่ก็เป็นข้อสังเกตที่เป็นความเชื่อมโยงนะที่น่าสงสัยเดี๋ยวต้องรอคำตอบจากทางคุณตำรวจนะคะว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ
ครับ ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ